สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ หน้าแบบหน้าสดออกมาจากบ้านเลย เพราะอะไรเพราะว่าเราจะไปซื้อ Cathy Doll ที่เซเว่นซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่หาซื้อได้ง่ายมาก แต่ว่าเนี่ยหน้าสด เออหน้าสดแบบมีฝ้านิดหน่อยทาลิปลิปมันมานะคะ เราต้องเตรียมหน้าไว้แบบแต่งหน้านะ แต่หน้าสดแล้วอยากใส่ได้คะแนนนี้เพราะอะไรเพราะนี่ค่ะ อันนี้ใช้จริงนะ อันนี้ซื้อมาใช้ก่อนหน้านี้แล้ว ก็คือเป็นตัว Cathy Doll ที่เป็น วิตามินซีกลางคืนจะเป็นนี่ซองสีส้มเข้มเอาไว้เป็นเซรั่ม เป็นเซรั่ม เซรั่มวิตามินซีเข้มข้น สี่หมื่นแปดพัน มิลลิ มิลลิกรัมนะก็ส่วนกลางวันจะเป็นนี่ค่ะสีส้มอ่อนนะคะ เป็นครีม เป็นเนื้อครีมสีขาวนะ เนี่ยหาซื้อได้ที่เซเว่นเหมือนกันนี่เป็นแพ็คคู่เลย แล้วก็เป็นฝาแบบฝาเกลียวแบบนี้ ใช้ง่ายมาก สามสิบเก้า บาทเท่านั้น ว่าหน้าก็แบบว่าจะให้หน้าแบบนี้ออกจากบ้านก็แปลกๆ เดี๋ยวต้องไปหาตัวช่วยที่เซเว่นกันค่ะ ไปเลย นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะเซเว่นใกล้มากๆเลย มา เดี๋ยวเราลงไป หาของที่เราต้องการกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ ซี ซี เป็นแป้ง ซี ซี นะคะ เบอร์ ยี่สิบสาม ค่ะ อีกตัว อีกตัวที่จะมาซื้อคือ ซี ซี ครีมนะคะ ที่ขายเซเว่น อันนี้มันเป็นเบอร์ เบอร์ light beige นะ แต่ไม่รู้จะเหมาะกับผิวกิ๊กหรือเปล่านะคะ เพราะว่าผิวกิ๊กค่อนข้างเป็นผิวสองสีอะแต่ก็ลองซื้อไปก่อนแล้วกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่ได้ไปช้อปปิ้งตัว ซี ซี ของคาที่ของ Cathy Doll ที่เซเว่นมาแล้วนะคะ ก็จะได้มานี่ทั้งหมดสองอย่างด้วยกัน เอออันนี้เป็นแป้ง ซี ซี Speed White Powder นะคะ เอฟ สี่ สิบ พี เอ บวกบวกบวกสี ยี่สิบสาม Natural Beige นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ซี ซี ที่เซเว่นอ่ะ เห็นเราเห็นว่ามันมี สาขาที่เราไปนะ สาขาที่กิ๊กไป มันมีแค่สีเดียวก็คือสี light beige นี้นะคะ แล้วก็จะเอออาจไม่รู้ว่าจะเข้ากับผิวว่าเดี๋ยวจะลองใช้ดูนะคะ ขั้นตอนลง ซี ซี กันก่อนเลย เนื้อสีแบบว่าค่อนข้างสว่างนะ นี่แบบแต่งหน้าแบบบ้านๆเลยนะ ไม่ต้องแบบอะไรมาก แบบว่าสไตล์เก๋ๆแบบว่าแต่งแบบไปไปหน้าปากซอย นะ ก็คือจะใช้มือเกลี่ยเลยค่ะ ถ้าเป็นตัว ซี ซี อย่างเงี้ย มันค่อนข้างจะแบบสว่างนะ สว่างกว่า บี บี เพราะฉะนั้นเราจะแบบไม่ทาเยอะ ทาแบบลงให้มันเหมือนปกปิดพวกรอยสิวอะไรอย่างนี้เฉยๆ อ่ะดูดีมาก ลงที่คอบ้างดีกว่า หน้าเราจะขาวอย่างเดียวไม่ได้นะ คอเราต้องแบบ คอเราต้องขาวด้วยนะคะ หน้าดูเนียนขึ้นนะ มันจะเห็น ไม่ดูในกล้อง รู้สึกเนียน ไม่เหนียวเหนอะหนะเลยอ่ะ ดีอ่ะ มันไม่เหนียวเลยทุกคน แล้วก็แบบเกลี่ยง่ายมาก เนื้อมันแบบไม่หนักเลยอ่ะ เบามาก เนื้อแบบน้ำนี้ก็ แอบไปลง คอนซีลเลอร์กับ contour กรอบกรอบหน้ามานะ เพราะว่ากิ๊กเนี่ยเป็นคนหน้าค่อนข้างกลมค่ะ ต่อไปเลยเราจะมาลงตัวนี้ค่ะ Cathy Doll นะคะ เป็นแป้ง ซี ซี นะคะ เบอร์ ยี่สิบสาม Natural Beige นะคะ มาเรามาลองกัน อันนี้เราซื้อที่เซเว่นนะ มันเลยเป็นเหมือนแบบเป็นตลับตัวแบบ เล็กๆพกง่าย หก ถ้าจะไม่ผิด หกสิบเก้า บาทนะ นะคะ ข้างในก็จะเนื้อแป้งเป็นแบบนี้เลย แล้วก็ทำไปเป็นนะ ไม่ใช่ beauty blogger ไปก่อนนะ มา เริ่มจากอะไรก่อน ทุกคน ต่างกันเลยอะ ลงปุ๊บมันดูเนียนขึ้นเลยอะ กดบอก ไม่รู้จะเห็นความต่างเปล่า เห็นปะอันนี้มันเหมือนยังมีแบบความมันๆอยู่ พอลงปุ๊บ มันดู มันดูเนียนขึ้น นี่เนียนขึ้นจริงๆไม่ได้โม้ พับก็จะเป็นแบบฟองน้ำยืดหยุ่นแล้วก็อันเล็กๆอย่างนี้นะ สำหรับพกพาเหมาะกับพกพาแบบว่า ไม่รู้จะไปซื้อตลับใหญ่ๆที่ไหนซื้อเซเว่นแบบเราอาจจะยังไม่รู้อุ้ยสีนี้มันเข้ากับเราหรือเปล่าก็ลองเนี่ยไปซื้อแบบตลับเล็กๆแบบที่เซเว่นก่อนได้ ดูเนียนขึ้นเลยอะมันไม่ได้โม้เรื่องจริงทาคอด้วย งั้นคอลอยนะจ๊ะ พี่เจนหน้าลอยจ้ะทาคอด้วยนะจ๊ะทุกคน แค่ทาแค่สองอย่างก็รู้สึกสวยแล้ว แค่ลงซีซีแล้วก็แบบลงแป้งก็รู้สึกหน้าเนียนมากแล้วอะ ค่ะนี่คือผลลัพธ์ของการที่เราใช้แค่สองสิ่งนี้เท่านั้นแล้วก็คือ ซี ซี ครีมนะคะกับตัวที่เป็น ซี ซี ที่เป็นแป้งตลับนะคะของ Cathy Doll นะอันนี้คือ หน้าแบบดูเนียนขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะ แต่งหน้ารวบรัดไปเลยแล้วกันนะคะไปดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ ทาดา เสร็จแล้วค่ะ หน้าขาวใสสวยมากเลย อันนี้เราแปลงร่างแล้วเรียบร้อย ค่ะ หลังจากที่ใช้แค่สองตัวนี้เท่านั้นในการแบบลงลงเบสที่หน้านะ แล้วก็เครื่องสำอางอื่น นี่ค่ะ แต่ว่าปากกิ๊กก็จะใช้ตัวนี้เหมือนกัน เป็นตัว Cathy Doll เป็น Social Heart Vivid Tint เป็น tint นะคะ สีนี้ หาซื้อง่ายเหมือนกันเซเว่นหรือว่าร้านค้าวัตสันบูธห้างต่างๆก็มีนะ ความจริงคือกิ๊กจะชอบพวกแพ็กเกจอะไรที่มันเป็นเหมือนเป็นซองหรือเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยพกพาเวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยเราไม่ต้องแบบว่าพกเป็นแท่งๆอะไรให้มันเปลือง space กระเป๋าไงพกอันเล็กๆอย่างนี้ไปมันก็ใช้ดีใช้สะดวกด้วยนะคะ แล้วก็มีผลลัพธ์นี้จากจากการที่ได้ลองใช้ดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจนะ คือตอนคือตัวกิ๊กเองเนี่ยเหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้เป็นคนที่หน้าขาวชมพูมากนะ เป็นคนแบบโทนผิว ผิวสีเหลืองอะผิวสีเหลือง แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นคนหน้าขาวนะ ด้วยความที่เราแบบเป็นนักกีฬาเราตากแดดเรา โดนแดดตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็น่าจะไม่ได้ขาวมาก แต่พอมาใช้ แป้งกับสี ยี่สิบสาม ตอนแรกกะว่าจะซื้อ ยี่สิบสี่ แต่มันไม่มี ในเซเว่นมันมี ยี่สิบสาม ก็ซื้อ ยี่สิบสาม มา กับตัวเนี้ยแบบว่าเกินคาดมากๆ เพราะว่ามันเป็นสี light beige เบอร์หนึ่งไม่ในชีวิตนี้ไม่เคยใช้พวกรองพื้นหรือ ซี ซี บี บี อะไรที่มันเป็นเบอร์หนึ่งเลยอะส่วนใหญ่จะเราจะซื้อแบบเบอร์สองเบอร์สามอะไรอย่างเงี้ย พอได้ใช้แล้วเฮ้ยมันเกินคาดมันไม่ได้ ด้วยความที่แบบตัวเนื้อครีมอะมันเหมือนแบบน้ำน้ำ มันไม่ได้หนาทุกคนมันไม่ได้หนาพอมันเป็นน้ำเนี่ยเวลาเราทาไปเนี่ย มันก็จะเป็นแบบว่าสีแบบบางๆ แต่เหมือนปรับปรับผิวอะให้ดูเรียบขึ้นแล้วก็ดูขุมขนเหมือนกับว่าเบลอร์เบลอรูรูขุมขนไปได้อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยไม่ได้หนักเท่าพวกแบบรองพื้น หรือ บี บี อะไรอย่างงี้นะ เออ มันก็แบบเกินคาด แล้วก็เออสามารถใช้เบอร์หนึ่งได้ก็อันนี้ Amazing มากๆ แล้วก็คือทั้งสองอย่างนี้นะคะ ซื้อได้ง่ายมากๆที่เซเว่นหรือว่าถ้าอยากได้เป็นตลับใหญ่ๆ ตลับแบบสีชมพูสวยๆ ดีๆ packaging ดูดีกว่านี้นะ ก็ไปสามารถซื้อได้ที่ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไป หรือว่าวัตสันบูธหรือว่าห้างสรรพสินค้าต่างๆนะคะ วันนี้เราก็รู้สึกประทับใจในแบบว่าสินค้าของตัว Cathy Doll มากๆเลย ก็ยังอ่ะก็ลองดู งานหน้า สวยเห็นไหมสวยในเวลาอันรวดเร็วนะคะ แล้วก็หาซื้อได้ง่ายด้วยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อันนี้ไปแบบเป็นคลิปที่แบบว่าเรารีวิวเรื่องแบบเครื่องสำอางครั้งแรกเลยนะ ก็ต้องขอบคุณ Cathy Doll นะคะ ที่ทำให้สวยได้ในวันนี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ